สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับกลับเข้ามาอยู่ในช่องหนุ่ม UB channel วันนี้วันแห่งความโชคดีวันแห่งความสวยงามมีบอนสวยๆมาฝากกันอีกเช่นเคย ห้ามกระพริบตาอีกแล้วตามสโลแกนของหนุ่มนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เมื่อคืนนี้ที่อุบลพี่น้องเอ้ยฟ้าฝนตกแห้งอ่ะ วันนี้ก็นำมาฝากกันนำมาบอกกันนะครับ เราส่งต้นไม้แบบแพ็คแบบตะกร้าแล้วก็มีเก็บปลายทางด้วยนะครับตอนนี้ อ่ะ ทุกสิ่งอย่างโลกแห่งความสวยงามครับ ดูความสวยงาม นี่ก็คือเจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิสวยๆครับ มาแยกหน่อนะครับเจ้าจักรพรรดิ ท่านใดที่ยังไม่มีต้นไหนก็รีบสะกิดเข้ามาเลยนะครับศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง เจ้าจักรพรรดิสองร้อยหกสิบบาท ดูทางด้านของเพชรราชาเพชรราชา เพชรราชานะครับเพชรราชาครับสองร้อยหกสิบบาทเพชรราชา เอฟ ซี ท่านใดที่ยังมียังขาดต้นไหนอยู่ก็กิ้งกลางมาได้นะครับ ดวงอัมพรครับดวงอัมพรหน้าชมพูโอ้ยใหญ่มากนะครับดวงอัมพรครับ ดวงอัมพรหน้าชมพูแบบนี้ครับสองร้อยหกสิบบาทครับดวงอัมพร ติดตามมาด้วยหนึ่งความสวยงามครับนี่ก็คือ องค์หญิงทอฝันองค์หญิงทอฝัน อ่ะ สวยๆขององค์หญิงทอฝันครับ สามร้อยยี่สิบบาทครับองค์หญิงทอฝัน สวยๆสวยๆองค์หญิงทอฝัน เอาแวบๆครับเห็นอีกต้นหนึ่งครับนี่คือเยี่ยมตะวันครับเยี่ยมตะวัน แต่ละท่านนั้นอาจจะชอบต้นไม้ที่ต่างกันออกไปนะครับดูเยี่ยมตะวันครับ สวยๆของเยี่ยมตะวันครับ สองร้อยเก้าสิบบาทครับเยี่ยมตะวัน ดูเยี่ยมตะวันครับ ผมมีแหลมทองนะครับแหลมทองแหลมฉบัง แหลมทอง ดูครับนี่เป็นแหลมทองนะครับแหลมทองดู สูงยาวมากแหลมทอง แหลมทองท่านใดท่านยังไม่มีแหลมทองก็ กิ้งเข้ามาได้เลยนะครับแหลมทองครับแหลมทอง สองร้อยหกสิบบาทครับแหลมทอง นะ ดูทางด้านของแห่งความสวยงามครับ มณีล้อมเพชรครับแผงนะครับต้นนี้แผงแผงแผง สองร้อยหกสิบบาทครับมณีล้อมเพชรแผงนะครับ ชัดเจนมากเลย ดูทางด้านของเศรษฐีสุพรรณครับโอ้ยใบใหญ่เบ้อเร่อท่าห่อข้าวต้มได้เลยนะครับ มันใหญ่มาก ท่านผู้พันการลุนท่านบอกว่าใหญ่ถึงขนาดเอาไปห่อข้าวต้มได้เลย ดูครับ เศรษฐีสุพรรณครับเศรษฐีสุพรรณอ่ะสองร้อยหกสิบบาทเศรษฐีสุพรรณ ติดตามมาด้วยทางด้านของเทพอักษราครับเทพอักษราสวยๆของเทพอักษราบอลกาบนะครับเทพอักษรา สวยๆแบบนี้ครับสองร้อยเก้าสิบบาทครับเทพอักษรา มาดูณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์นี่หน้าเทพนะครับณเมืองนนท์ณเมืองนนท์สวยๆนะครับดูใบนี้ โอ้โหจะฮาร์ปสวยไปถึงไหนครับคราวนี้ณเมืองนนท์ ไปรอเปลี่ยนกระถางหกนิ้วได้เลยนะครับสวยๆแบบนี้ครับณเมืองนนท์นะครับ อ่ะแบ่งปันกันไปครับ สองร้อยเก้าสิบบาทครับณเมืองนนท์ เฉพาะค่าตะกร้าก็ร้อยหนึ่งแล้วนะ <laughs> ตะกร้าสองใบใหญ่ๆดูบอลกราบครับสีสมบูรณ์สีสมบูรณ์ครับสีสมบูรณ์เป็นบอลเก่านะครับสีสมบูรณ์ให้ความสวยงามมาก สีสมบูรณ์สีสมบูรณ์ ต้นนี้เป็นไม้จอมนะครับ สีสมบูรณ์ครับอ่ะแบ่งปันกันไปของสีสมบูรณ์ครับวันนี้ สองร้อยหกสิบบาทสีสมบูรณ์ ดูทางด้านของทรัพย์พูนผลครับทรัพย์พูนผล ฮับฮับแบบนี้ของทรัพย์พูนผลครับสวยๆ ทรัพย์พูนผลเอาแบ่งปันกันไปครับสามร้อยยี่สิบบาททรัพย์พูนผล มาดูหนึ่งความสวยงามครับนั่นก็คือ หลวงตาเมืองหลวงตาเมืองครับฮาร์ปของหลวงตาเมืองครับ หลวงตาเมืองครับ สามร้อยยี่สิบบาทหลวงตาเมือง ดูทางด้านของเศรษฐีหมื่นล้านครับเศรษฐีหมื่นล้าน เศรษฐีหมื่นล้านครับโอ้สวยมากครับเศรษฐีหมื่นล้าน แบ่งปันกันไปครับเศรษฐีหมื่นล้านครับ สามร้อยยี่สิบบาท มัคควานรังสรรค์ครับถ้าพูดถึงมัคควานรังสรรค์นึกถึงท่านผู้พันการุณใต้ละอองที่อยู่ประจวบคีรีขันธ์นะ ท่านบอกว่าน้องหนุ่มเอ้ย ป๋าชอบแต่ไม้เก่าๆเนี่ยมัคควานรังสรรค์สวยๆครับ ไม้เรือนหมื่นในตำนานนะครับมัคควานรังสรรค์ วันนี้ก็แบ่งปันกันไปนะครับต้นใหญ่ๆแบบนี้ตะกร้าสักสองใบสูงๆใหญ่ๆครับ สามร้อยบาทครับ ดูโชคล่ำซำครับโชคล่ำซำ บอกตรงว่าโชคล่ำซำมีต้นเดียวนะต้นสุดท้ายแล้วเนี่ยดู เขาบอกอะไรนะที่เขาตามหากันอยู่พาสเทลพาสเทลอะไร นี่เป็นโชคล่ำซำนะครับสวยมากครับ แบ่งปันกันไปครับโชคล่ำซำครับ สามร้อย สี่สิบบาทครับโชคล่ำซำ ดูศิลาเพชรครับศิลาเพชรศิลาเพชรครับสวยๆของศิลาเพชรครับ สวยมากครับศิลาเพชร สองร้อยเก้าสิบบาทครับศิลาเพชร นี่เป็น พญาดำรงราชานุภาพนะครับพญาดำรงราชานุภาพฮัมฮาบแบบนี้ครับ สองร้อยแปดสิบบาทครับพญาดำรงราชานุภาพ มีหนึ่งความสวยงามครับในตำนานม้าเรือนหมื่นครับนี่ก็คือ พระนครพระนครครับ พระนคร นึกถึงฟอร์มแบบนี้ตอนนั้นหลักหมื่นเนาะ โอ้สวยๆแบบนี้ครับพระนครนะครับอ่ะสวยๆครับ สายที่ยังชอบบอนเก่านะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าท่านยังเล่นบอนเก่าอยู่ ถ้าสวยแบบนี้นะครับก็พอที่จะอุดหนุนน้องหนุ่มได้ท่านบอกนะครับสามร้อยบาทนะครับพระนคร แดงๆแบบนี้ ครับทุกสิ่งอย่างขอบพระคุณนะครับที่ เอฟ ซี คอยให้กำลังใจน้องหนุ่ม หลานห้าคนพี่น้องเอ้ยขายต้นไม้อย่างเดียวมัน งานการบ่มีเหตุก็ขายต้นไม้นี่แหละอ่ะ ไปโรงเรียนกันบึนวันบึนวันขอบคุณนะครับขอบคุณ นี่เป็นทางด้านของแสนคำแมนครับแสนคำแมนครับสามร้อยยี่สิบบาทแสนคำแมน หัวน่าจะใหญ่แล้วล่ะ ดูทางด้านของของขวัญครับของขวัญ ของขวัญครับสวยๆของของขวัญครับ สวยๆแบบนี้ครับของขวัญครับแบ่งปันกันไปครับสองร้อยหกสิบบาทครับของขวัญ เห็นไหมสวยไหมสวยไหมสวยไหมพี่น้อง ดูบุษรินครับบุษรินบุษรินเป็นไม้ใหม่นะครับเป็นไม้ใหม่นะครับบุษรินนะครับดูครับสวยๆฮับๆของบุษรินนะครับ สามร้อยสี่สิบบาทครับบุษริน เห็นไหมสวยไหม ดูทางด้านของมณีล้อมเพชรครับฮับฮับของมณีล้อมเพชรครับสวยๆแบบนี้ครับมณีล้อมเพชร เสียบร้อยเก้าสิบบาทครับมณีล้อมเพชร ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ดูครับหนึ่งความสวยงามนี่ก็คือคือคือรวยล้นฟ้า แดงแป๊ดๆแบบนี้ของรวยล้นฟ้าครับสวยมากครับสวยมากกระถางนี้ครับรวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้าสายนี้เป็นบอนไทยที่แดงมากนะครับ สามร้อยยี่สิบบาทครับรวยล้นฟ้า ดูหนึ่งความสวยงามครับ นี่ก็คือเทวกรรมรังรัก เทวกรรมรังรักไม้เรือนหมื่นนะครับเทวกรรมรังรัก วันนี้สองร้อยหกสิบบาทครับเทวกรรมรังรัก รัตนรุ่งเรืองครับฮับฮับสวยๆของรัตนรุ่งเรืองครับฮับฮับแบบนี้ครับดูครับ สวยมากครับรัตนรุ่งเรือง สามร้อยยี่สิบบาทครับรัตนรุ่งเรืองเห็นไหม เออเผื่อมีคนชอบบอนเก่าๆเนาะเอาไก่เศรษฐีมาโชว์นะครับไก่เศรษฐีไก่เศรษฐีครับ ร้อยหกสิบบาทไก่เศรษฐี ท่านใดรับไปก็รับกับต้นอื่นไปด้วยนะครับ <laughs> วิรัญญาวิรัญญาครับเป็นบอนเก่านะครับวิรัญญา วิรัญญาครับสวยๆของวิรัญญาสองร้อยหกสิบบาทครับ วิรัญญา หนึ่งความสวยงามครับดูครับคันนี้ เบญจรงค์น้ำทองเบญจรงค์น้ำทองสวยๆของเบญจรงค์น้ำทองครับ สวยมากครับพี่น้องนี่คือ เบญจรงค์น้ำทอง โอ้สวยมากสวยมากครับเบญจรงค์น้ำทองครับ สวยๆแบบนี้ครับ สองร้อยเก้าสิบบาทเบญจรงค์น้ำทอง โวเคโนครับโวเคโนพี่น้องโวเคโนครับ ฟอร์มใหญ่มากนะโวเคโนครับโวเคโน สวยๆของโวเคโนครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับโวเคโน เอาเข้าไว้นี่แหละโวเคโน <laughs> เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นหนึ่งนะครับวันนี้ต้องโชว์กันหน่อย ดูครับเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ ผมเพิ่งแยกออกมานะครับแยกเอาไว้ได้ ได้ห้าหกวันละดูนะ ให้ดูความสวยงามเป็นลูกไม้นะครับเป็นบอนที่ยังไม่มีชื่อนะครับลูกไม้ สวยมากครับลูกไม้ สวยๆแบบนี้ครับอ่ะแบ่งปันกันไปครับลูกไม้แบบนี้ครับสวยๆแบบนี้หน้านี้นะครับ สามร้อยหกสิบบาทครับ ลูกไม้ ดูหนึ่งความสวยงามครับ นี่เป็น รัศมีเงินครับรัศมีเงิน ฟอร์มใหญ่มากแล้วรัศมีเงิน ดูเห็นลูกไม้ชมพูแบบนี้แล้วโอ้ยสวยครับสวยมาก นี่แบบรัศมีเงินนะครับสวยๆของรัศมีเงินใหญ่ๆแบบนี้ครับ สามร้อยยี่สิบบาทครับ พรหมฤาษีครับพรหมฤาษีพี่น้องบอนเก่าในตำนานที่แผงมาจาก มัคควานรังสรรค์ครับพรหมฤาษีฮับฮาบแบบนี้ครับสองร้อยหกสิบบาทครับพรหมฤาษี ติดตามมาด้วยทางด้านของพรหมพิมานครับเมื่อมีพรหมฤาษีก็ต้องมีพรหมพิมาน พรหมพิมานนี่แผงมาจากอัปสรสวรรค์นะครับดูสวยมาก สวยๆแบบนี้ครับสองร้อยหกสิบบาท มีหนึ่งต้นสวยๆครับนี่ก็คือพันนครพันนครครับพันนคร กระถางนี้สามใบนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับที่สวยมาก สองร้อยหกสิบบาทครับพระนคร สวยๆแบ่งปันกันไปครับดูทางด้านของ เศรษฐีเงินล้านครับ เศรษฐีเงินล้านดูครับ สวยมากสวยมากดูใบใหม่ดูให้ดูใบใหม่การันตีความสวย เศรษฐีเงินล้านครับสี่ร้อยหกสิบบาทครับ แล้วก็มีทางด้านของอสงไขยครับอสงไขย สวยๆของอสงไขยครับสามร้อยบาทครับอสงไขย ใจดูต้นหนึ่งครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับสวยมาก ปักษาพนาวันครับเป็นบอนกาบนะครับปักษา พนาวันสวยมากครับปักษาพนาวัน ท่านใดที่ยังไม่มีนะครับหรือท่านใดที่มีอยู่แล้วนะครับอยากได้ไปเพิ่มเติม ต้องฟอร์มนี้เลยครับปักษาพนาวันครับสี่ร้อยหกสิบบาท แล้วก็หนึ่งความสวยงามครับเทราปาตีเทราปาตีครับ สวยๆของเทราปาตีครับสามร้อยยี่สิบบาทศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจอุดหนุนน้องหนุ่มมาโดยตลอดนะครับขอบพระคุณมากนะครับ ให้โชคดีตลอดกาลครับขอบคุณครับ